วัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง CSS Auto Car นะครับ วันนี้เราก็มีรถมานำเสนอนะ เป็น BMW E46 นะครับ 318i ตายกแท้นะ คันนี้นี่ต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างสวยนะครับ เรื่องสีเรื่องตัวถังนะครับ ก็เป็นรถที่ใช้งานได้ คือหมายความว่าภาพรวมนั้นค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราพามาให้ดูภายนอกกันเริ่มจากด้านหน้า ไฟหน้านะครับ ไม่มีแตกหักนะ โลโก้ BM อยู่ครบ กระจังหน้าอยู่ครบนะครับ ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะ ก็สวยงามอยู่นะครับ ด้านหน้าไม่มีแตกหักเลยนะ ใช้งานได้หมด ด้านข้างก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ ปรับไฟฟ้าได้นะครับ มือเปิดไม่มีแตกหักนะ สีเดียวกับตัวรถสีดำทั้งหมดนะครับ ร่องรอยมีการใช้งานเล็กน้อย เพราะรถสีดำนี่ยังไงก็ต้องเห็นนะครับ มีรอยขนแมวเล็กน้อยนะ แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียด ไม่ได้มีรอยบุบแล้วกันว่าง่ายๆนะ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ประตูเปิดปิดได้ปกตินะ ไม่มีปัญหาอะไร เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ไฟท้ายเดิมยังอยู่ ไม่มีแตกหักนะ ติด 3 ดวงนะครับ ไฟเบรกไม่มีแตกหักเลยนะครับ อย่างที่บอกก็มีร่องรอยนิดหน่อย ไม่น่าเกลียด ไม่บุบ ร่องรอยไม่มีการเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้น มีแค่รอยขนแมวเล็กน้อยนะ โลโก้อยู่ครบ มีกล้องหลังให้นะครับคันนี้ มาฝั่งนี้ก็เช่นกันนะ ไม่มีอะไรแตกหักนะครับ เปิดได้ปกติ 4 บานเนี่ย ปกติเลย นุ่มๆนะครับ แน่นๆ กระจกข้างใช้งานได้นะครับ ก็หลังจากที่ให้ดูภายนอกมาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะ ภายในคันนี้ก็เป็นสีเบจนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าได้อย่างที่บอกไปนะครับ แหม พอเปิดประตูแล้วยังรู้สึกถึงความใหม่ของมันอยู่เลยนะ ก็ภายในสีเบจนะ สีก็จะมีเหลืองบ้างตามกาลเวลาของอายุรถนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะ ไม่มีขาดนะครับ ก็มีรอยลายงานนิดหน่อย แต่ไม่ขาดเลยนะ เบาะปรับไฟฟ้าได้ คู่หน้านี่ปรับไฟฟ้าได้หมดเลยนะครับ มี memory ด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction ใช้งานได้นะ แต่ในเรื่องของวิทยุใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าคันนี้เป็นจอ Android มาให้นะ เป็นจอที่สามารถดู YouTube ดู Netflix ได้นะ เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ 4 บานทั้งหมดนะครับ แต่ใช้งานได้มาให้ดูข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็เป็นสีเบจเช่นเดียวกันนะ แซมด้วยลายไม้นะ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกตินะ ก็ safety belt อยู่ครบ เบาะสวยมากนะคันนี้ ม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ด้วยคันนี้นะครับ ต้องบอกก่อน สีเบจไม่มีแตกลายงานเลยเนี่ยจริงๆ ที่พักแขนไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยไฟส่องสว่างด้านในก็ใช้ได้ครบนะครับ ก็หลังจากที่ให้ดูภายในที่ร้อยแล้วมาดูช่วงล่างกัน คันนี้ต้องบอกก่อนว่า เป็นล้อ BBS นะครับ ขอบ 18 นะ แก้ม 40 ค่อนข้างกระด้างนิดนึง แต่ว่าค่อนข้างสวยนะ BBS ลายเนี้ยไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปนะ เป็นเบนซ์ BM ส่วนใหญ่ที่เริ่มแต่งรถก็จะเห็นล้อลายนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งมันโคตรเข้ากับรถเลยนะ ก็ส่วนช่วงล่างนั้นเป็นโช้คเดิมนะครับ อาจจะมีโหลดมาบ้างเล็กน้อย แต่ว่าคันนี้นี่ผมบอกก่อนว่าผมได้ service เปลี่ยนปีกนก เปลี่ยนบูชปีกนก เป็นคันชักคันส่งแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับ รถมือสองต้องเข้าใจก่อนว่าต่อให้มีการบำรุงรักษาแล้วเนี่ยมันก็ยังจะมีจุดด้อยเล็กน้อย ซึ่งไม่กระทบต่อการใช้งานนะครับ คันนี้นี่ต้องบอกก่อนว่าผม service แล้วนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนั้น อย่างที่บอกไปผม service ไปตามนั้นนะครับ ก็เป็นเบรกดิสเบรก4ล้อนะคันนี้เบรกหนึบช่วงล่างดีนะเลี้ยวโค้งนี่ยังเกาะถนนอยู่เลยมาหลังจากที่เราดูช่วงล่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราให้ดูห้องเครื่องยนต์กันว่าคันนี้ขุมพลังห้องเครื่องเป็นอะไรนะครับ คันนี้นี่เป็น 2,000 ซีซีนะ รหัสเครื่อง N42 ตรงตัวรถนะครับ คันนี้นี่ ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่วางเครื่องมาใหม่ แต่ว่าเป็นเครื่องบล็อกเดิมนะครับ N42 ก็ยังไม่ได้แจ้งลงเล่มนะ แต่มีใบอินวอยให้เรียบร้อย ถ้าใครซื้อก็สามารถเอาไปแจ้งลงเล่มได้นะครับ หรือให้ผมทำให้ก็ได้ คันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดัน ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ควันไม่มีนะครับ ใช้งานได้ดีเลย มีเรี่ยวแรงพละกำลังพอที่จะนำพารถคันใหญ่นี้พุ่งได้นะ ก็ 2,000 ซีซีเหมาะกับการใช้งานนะครับ ประหยัดน้ำมันนะ แต่หลายๆคนก็จะบอกว่ามันก็ประหยัดไม่มากกว่ากันเท่าไหร่กับเครื่อง 6 สูบ แต่ว่ายังไง 2,000 ซีซีกับ 2,500 3,000 ซีซีก็ต่างกันอยู่แล้วนะ ก็เครื่องยนต์คันนี้เดิมๆเลยนะครับ อย่างที่บอกได้วางมาใหม่ แต่ว่าเป็นบล็อกเดิมไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน modify ใดๆทั้งสิ้นนะ ก็ตามอายุขัยของรถนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครได้ไปเนี่ยก็ต้องไปดูแลรักษาในเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ผมจะเน้นย้ำทุกๆคันนะครับว่า ถ้าใครซื้อรถมือสองเนี่ย สุดท้ายแล้วต่อให้เขาบอกว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มาแล้วเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นที่ตัวเองดีกว่านะ เป็นการ save ไปในตัวด้วยนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิว BMW E46 318i ตายกคันนี้นะครับ ก็เสนอราคาอยู่ที่ 149,000 บาทนะ หากใครสนใจก็ให้มาดูที่หน้ารถแล้วก็มาต่อรองหน้ารถกันนะ เผื่อไม่ชอบอะไรยังไงนะครับ คุยถูกคอผมก็ลดให้อยู่แล้วนะ เป็นเรื่องแบบปกตินะครับ ก็ถ้าใครสนใจติดต่อได้นะครับ ใน TikTok Facebook Line นะ หรือเบอร์โทรก็ได้นะครับ มาลองขับได้เลย ผมให้ลองขับได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ